ครับสวัสดีครับบรรดาพี่น้องเราชาว YouTube พี่น้อง เอฟ ซี ที่นะครับทุกทุกท่านนะครับเนาะ ตลอดจนถึงพี่น้องที่เข้ามารับชม ก็อยู่กับเฒ่าซิ่ง new version เนาะ ก็ยังยัง อัปเดตเนาะ บ้านใหม่เหมือนเดิมเนาะครับเนาะ <laughs> อ่ะ ธรรมดาเนาะคนบ่เคยมีบ้านใหม่เลย <laughs> เออ อ่ะ อ่ะรีวิวทางด้าน ล่างกันเนาะ ตะกี้ อยู่ สูงหน่อยเนาะ <laughs> นี่ เริ่มมี หน้าต่างหน้าตึงขึ้นมาเนาะ อ่ะเข้าไปดูภายในกันเนาะ นี่ สามห้องนอน นะครับเนาะ นี่ประตู นี่ประตู นี่ประตูอ่าเรียงกันอยู่นี่เนาะ สามห้องนอนสามห้องนอน เข้ามาห้องแรกกันเนาะ นี่ หน้าต่าง ส่วนตัวนี้ หน้าต่าง บานนี้ จะได้มีการแก้ไขเพราะว่า ผิดแบบอ่า ไม่เลี้ยงมาพอแล้วว่าผิดแบบอีหรอก็เลยจะต้องได้แก้ไขหน้าต่าง ช่องนี้เนาะ แต่ อ่า ที่อื่นเนาะ ที่อื่นได้หมดเนาะ ที่อื่นไม่เป็นไร มีช่องนี้ช่องเดียวที่จะต้องได้แก้ไข นะครับเนาะ ไป ออกไปดู อีกห้องหนึ่ง นี่ห้องที่สอง ห้องที่สองนี่ เสียเปรียบไปหน่อยนะครับเนาะเพราะว่ามี หน้าต่างช่องเดียว <laughs> เนาะ ช่องนี้เสียเปรียบไปหน่อย มีช่องเดียวมีช่องเดียว อีกห้องหนึ่งเนาะ ห้องนี้เพิ่นก็มีหน้าต่างสองช่องเหมือนกัน เนาะ เออมีห้องกลางห้องเดียว ที่มัน เสียเปรียบ <laughs> เสียเปรียบเจ้าหมู่ นะครับเนาะ นี่ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะ เริ่มเป็นห้องเป็นห้องแล้ว ก็ นี่ก็น่าจะมีคานอยู่เนาะ นี่นะ น่าจะมีคานมานี่ครับ เทคานมานี่เนาะ เดี๋ยวดูตัวนี้เหรอ เออตัวนี้ เท่ากันเนาะ เท่ากัน นี่น่าจะใช้ใส่ ช่องหน้าต่างช่องอะไรอย่าง ช่องลมช่องอย่างก็ ช่องระบายอากาศเนาะอืม อ่าก็อยู่ประมาณนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูอันนี้ให้มันน้อยก็ อันนี้เป็นอย่างไร นี่เป็นใส่อย่างให้มัน เป็นช่องเนี่ย ช่องอะไร ไม่รู้เลยเนาะครับเนาะ ค่ำแล้วค่ำแล้ว อ่า ส่วนโครงการ อ่าพันล้านของเขาก็ ใกล้จะเป็นที่สำเร็จแล้วเนาะ ก็จะก่อ อ่าตั้ง อ่าอย่างก็ โครงประตูนี่ขึ้นแบบก้อนหนึ่งเนาะครับเนาะ ก้อนหนึ่งแต่ตั้งหลัง ตั้งหลัง น่าจะบใส่ละเนาะ ใส่ก็ตั้งหน้ากับด้านข้างเนาะครับเนาะ ตั้งหน้ากับด้านข้าง เสร็จจากนี้ก็จะ ทำ โครงหลังคาเนาะ มีเสา น่าจะสี่ต้นพอแล้วก็เนาะ เสาสี่ต้น เดี๋ยวต้องไปดู ไม้ก่อนก่อน ดูไม้ก่อนก่อนว่า ไม้มันจะพอก่อน เออเดี๋ยวต้องดูไม้ก่อนเนาะ หันไม้มีหันกีบหนึ่งไง พรุ่งนี้ต้องหาเสามาเพิ่มเนาะ เพราะว่าเสามีเสาเล็กอยู่นี่สองต้น ข้างหลังนี้น่าจะได้ใส่เสาไม้ก่อน เนาะ น่าจะได้ใส่เสาไม้ หมายไว้ละเนาะ ปักหมุดหมายไว้เรียบร้อยว่าเสาจะอยู่จุดนี้เนาะแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้จุดกึ่งกลางมันมาได้ เนาะ เดี๋ยวนี้เสา มีหนึ่งต้น สองต้นน่าจะอยู่ทางด้านหน้าเนาะ สามต้นท่านสี่ต้นน่าจะโอเคแล้วเนี่ย นะครับเนาะ สี่ต้น พอก่อนถ้ามันห่างเกินไปเราก็ค่อย มัน เพิ่มเนาะ เสาจะมีอยู่เสาโอ้ถึงว่าเสาไม้นี่มีอยู่ เนาะ เสาไม้นี่มีอยู่มีอยู่ เพียงแต่ว่าไม้ โครงหลังคา ต้องหาไม้โครงหลังคาเนาะ ไม่แน่ใจว่า จะมีไหม <laughs> ไม่แน่ใจ เพราะ ท้องฟ้าก็มีเมฆเนาะ มีเมฆเป็นบางส่วน อืม บรรยากาศก็ อึมครึมอึมครึม น่าจะมีเขาฝนกันหรือว่าจะใดเนาะครับเนาะ พุ่นฮะ ทางด้านพุ่นก็มีเมฆ นี่ทางด้านนี้มีเยอะเลยนี่ นี่ ฝนจะตกกะหรือว่าจะใด โอเคนะครับเนาะคลิปนี้ก็ สั้นๆจะนี้ก่อนเนาะ อืมเดี๋ยวผมจะไป ย้ายรถก่อน เนาะ ย้ายรถกันก่อนกลัวฝนตกใช่มันได้ ย้ายรถก่อนย้ายรถก่อน โอเค ขอบคุณทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะ ก็ ไว้ปะกันในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย ไก่วันนี้ก็อย่างใดเนี่ย แบ่งเล้าให้นอนมานอน ขึ้นนอนบนเก้าไม้บนแล้วเนี่ย เนาะนั่นนั่น นั่น ขึ้นนอนบนต้นไม้เห็นละ โอเคขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับผม บ๊ายบาย